184ค่ะ 184ใช่ไหมลูก
184
มาแล้วไหมคะ 184ค่ะมาค่ะ
ขนมป๊อปคอร์นขนมป๊อปคอร์น
186
คุณพี่วิ่งมาแล้ว
เอา
วันนี้ทำแจก
อันนี้คุณยาย
มาเยอะเลย
ไม่ใช่คุณยาย
คุณยาย
น้องอยู่ข้างล่างนะคะ
มี
อยู่เอาหลานอยู่ข้างล่าง
ไส้รสอะไรบ้างครับเนี่ย
184คุณยายหยิบเลยค่ะอยากได้ชิ้นไหนหยิบเลยค่ะ
มีอะไรนะ มีหวานกับเค็มนะ แจกนะวันนี้แจก
เลขต่อไปเลขต่อไปเลขที่ออก
อ๋อ
306
306ค่ะลูก306ค่ะเอาน้อยเสื้อลายสก๊อตนะคะ
<coughs> ดู วันนี้มาออกบูธหรือว่าโรงทาน
ซื้อไม่เอา ค่ะก่อนนะคะ ซื้ออะไรลูกเบอร์อะไรคะ
อ๋อเริ่มแตกแล้วเริ่มแตกแล้ว
306
306เอาคูปองให้ แลกกันลูกอยากได้ชิ้นไหนหยิบเลยค่ะ
อ๋อนี่มันจะออกมาแบบนี้
เลขต่อไป
ขอบคุณค่ะ
322
คุณยาย
322ค่ะ 322
โอ้มาแบบนี้เลยเห็นไหมเนี่ย ปกติขายที่ไหนครับเนี่ย
322มีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ยเออ
ไม่ได้ขายเลยใช่ไหม อ๋อ
322ครั้งที่หนึ่งค่ะ
อ๋อ ยืมมาแล้วก็ ครับผมสอนวิธีทำแล้วก็มาออกบูธให้แจกให้เด็กๆได้กินนะครับ
322 ครั้งที่สองค่ะ
สำหรับกิจกรรมหรือว่าโรงทานต่างๆ จากวัดไหนครับเนี่ย
322ครั้งที่สามนะคะสละสิทธิ์ค่ะ
อ๋อวัดพลของเรานี่เองใช่
เลขต่อไป
เชิญท่านลอง
ไหมอยู่ใกล้ๆนี่เองนะ
ทิ้งเลยนะคะในมือค่ะ
นี่ ก็จะแจกแบบนี้เลยป๊อปคอร์น
ต่อไป 98 98
98ค่ะลูก98 98เอ๊ะเมื่อกี้ตอนลงทะเบียนเยอะมากเลยตอนนี้หายไปไหนกันหมดแล้ว
เลขต่อไป98ที่ได้98
98ครั้งที่หนึ่งค่ะ98อ่ะคุณแม่โชว์แล้วเชิญค่ะ
เลขต่อไป95
วันนี้มาแจกให้
98 ต่อด้วย95นะคะ 95 ค่ะ
เด็กๆน้องๆครับ ได้กิน
95มีแต่เลข9นะ95
95ครั้งที่หนึ่งค่ะ หยิบเลยค่ะพี่อยากได้ชิ้นไหนหยิบเลยค่ะ95ครั้งที่สองขวดน้ำด้วยค่ะพี่ขวดน้ำด้วย มาแล้วคุณยายมาแล้วเบอร์อะไรคะ95 อ่ะชี้เลยค่ะคุณยายอยากได้ชิ้นไหน
95 95
ต่อด้วยน้องต้นอะไรลูกสไปเดอร์แมนเหรอจับฉลากได้มายัง
เลขต่อไปเลขต่อไปเพื่อเป็นการเสียเวลา
เลขต่อไปเชิญท่านประธานค่ะ
เลขต่อไปเลขต่อไป
เบอร์หนึ่ง
เลขที่ออก
อ๋อแผนกฝั่งนู้นก็จะเป็นแผนกผสมนะครับ
96
เอ๊ะมือท่านประธานจับให้แต่เลข
ผสมไส้
ชื่น
9
ก็มีน้ำตาลแล้วก็เนย
ใจเลข9 วันนี้เรา
มาลูก96ไหมมาค่ะปลุกขึ้นมาเลย
มีไหมอ้าวมีอยู่ มี เลขต่อไป เลขต่อไปเลขต่อไปเลขต่อไป
อีก 2รางวัลค่ะลูกเดี๋ยวเราจะเล่นเกมนะคะ
นี่
เลขต่อไป88
ด้านหน้าก็จะออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมนี่
88 ค่ะ88
หยิบได้เลย
88 88ดีไหมเอ่ย
กินโชว์หน่อยดิคนอ่ะ
88การแสดงเนาะ
คนทอดกินโชว์หน่อยดิ
88ครั้งที่1ค่ะ
นี่มา
มาแล้วหยิบเลยลูก
กินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อยว่าอร่อยจริงไหมฝีมือเราอ่ะนี่
88มาแล้วสุดท้ายค่ะท่านประธานเบอร์สุดท้าย
สุดท้ายต้องแถมอันนี้ด้วยสุดท้ายต้องแถมด้วย
แถมด้วยแถม
เลขที่ออก20
20
กิจกรรม
20 ค่ะ 20 20มาแล้วค่ะน้อง
ย้อนหลัง
20มาแล้ว
ใช่ค่ะ โอเค สาวๆร้อนแล้วใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวน้องๆการแสดงขออีกชุดหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเล่นเกมแล้วก็สลับกับจับฉลากไปเลยนะคะชุดการแสดงชุดสุดท้ายชื่อว่าชุดอะไรคะลูก ยิ่งเหงายิ่งหล่อ ยิ่งเหงายิ่งหลอยอ่ะพี่อาจจะพูดสำเนียงไม่ได้นะลูกอ่ะเครื่องเสียงพร้อมนะคะอ่ะเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ยิ่งหนาวยิ่งหรอย อะไรโอเคเอาเลยเชิญเลยครับ
อ๋อ อร่อยครับเมื่อกี้ผมก็กินไปแล้วนะอร่อยอร่อยครับ มีไส้หวานกับเค็มนะก็ใส่เกลือกับ แค่เกลือกับน้ำตาลแค่นั้นเอง เรียบร้อยครับ